สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งแทรกเตอร์คันนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์คูโบต้า L5018DT ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะคะ ดันดินหน้าผานพรวนนะคะ แล้วก็โรตารี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งไปที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ
กับศูนย์โตโยต้านี่ห่างกันไหม
ตัวนี้ลูกค้าวางเงินมัดจำแล้วก็ให้จัดส่งเลยนะคะ กับที่คูโบต้าคันนี้นะคะ L5018DT คันนี้นะคะ อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะรถจดทะเบียนปี 61 นะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะคะ ดันดินหน้าผานพรวนแล้วโรตารี่หลังนะคะอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ ลูกค้ารับรถเลยนะคะ มาซื้อแล้วก็รับรถเลยนะคะ
พอไปถึงศูนย์แล้วอ่ะเลยบ้านเลยศูนย์อีก
สนใจแทรกเตอร์มือสองสภาพสวยเกรด A นะคะ มาดูสินค้าตัวจริงได้นะคะร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านเรานะคะ กับคูโบต้า L5018DT คันนี้นะคะ สภาพสวยเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ